สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมพามาชมเหรียญ1อัฐ ร.ศ. 112นะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับ พูดง่ายๆก็คือ หัวก้อยกลับกันแบบนี้ครับเหรียญนี้นะครับ เป็นบล็อกที่หายากผลิตจากโรงกษาปณ์ เมืองฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีนะครับ และก็จำนวนผลิต ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับเพราะว่าในหนังสือคู่มือไม่ได้บอกไว้จำนวนผลิตแต่ เรื่องราคานะครับสภาพใหม่ UNC ในสมุดคู่มือบอกไว้ 35,000 ถึง 50,000 บาทต่อเหรียญเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ลืมแจ้งไปว่าบล็อกนี้เป็นบล็อกพิมพ์เล็กส่วนบล็อกพิมพ์ใหญ่ปกติก็ หัวก้อยตรงกันนะครับเป็นบล็อกพระเศียรตรงแล้วก็มีจำนวนผลิตถ้าผมจำไม่ผิดในคู่มือบอกไว้อยู่ที่ ราวๆ30 กว่าล้านเหรียญนะครับถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดก็ขออภัยพอดีวันนี้ หาสมุดคู่มือยังไม่เจอนะครับไม่รู้ผมไปเอาไว้ที่ไหนนะครับ แต่เอาเหรียญนี้มาให้รับชมก่อน สภาพนี้นะครับเหรียญที่ผมได้มาราคา หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับตามสภาพเหรียญผ่านการใช้งานแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ ถ้าท่านได้มีนะครับเหรียญแบบนี้ก็ควรศึกษานะครับเผื่อท่านจะเจอเหรียญที่เป็นราคาตามที่ผมแจ้งนะครับเพราะว่า เหรียญนี้นะครับผมเพิ่งจะได้มาในรอบ10 ปีที่ผมทำ คลิปให้ความรู้หรือว่าผมรับซื้อเหรียญอยู่นะครับ